ตอนนี้ครับอยู่ในซาวน่าที่เปิดใหม่ล่าสุดในฟิลิปปินส์นะครับในปีนอยชื่อว่าอุลุสปานะครับเป็นแบบซาวน่าเกย์ที่นี่คือแบบว่าเกย์มาเยอะมากฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ซาวน่า they don't have like a dark room. Do you want to go shower together? So what does it mean?
I ask you. Ah, maybe because maybe that client is he likes you. <laughs> Yeah, actually for one only, but if he likes you, three or four or more.
Two, three or four, five. คนตอนนี้คือนวดเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าแบบมึงคือแบบใหม่แบบสับมากๆ คือแบบอีเหี้ยสุดยอดอูรุสซาวน่าอยู่ตรงนี้wellness ครับ ตอนนี้คือถึงแล้วนะครับข้างในที่ยูรัสนะครับ
Choreography one.
เข้ามาข้างในก็จะเจอแบบนี้นะครับ นี่ทุกคนที่จอบถ่ายไปให้ดูนะครับ ก็จะมีหุ่นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีเคาน์เตอร์อันนี้คือวันนั้นเราไม่กล้าถ่ายเพราะแบบเราไม่ได้บอกเขาไงแต่ว่าวันนี้เรามาถ่ายแล้ว เดี๋ยวเราจะแบบทำมันเป็นลูกค้าI want like this wet area. How much for that?
899.
อย่างนี้เมนูใช่ปะเขาก็จะมีแบบเมนูนวดหลาย ๆ อันใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีให้เราเลือกอย่างจอร์จเนี่ยเลือกเป็นแบบ wet area ก็คือเหมือนแบบซาวน่าบ้านเราเนี่ยทุกคน ก็คือจะประมาณ 900 ก็ประมาณ 590 Can you excuse me, where are you from?
Hello, I'm from here, Philippines.
Philippines. Can you tour me around inside there?
Oh, sure, I can.
Can I film you?
What's your name?
I'm Saran. Can I film you?
I'm D. I'm D. Yeah.
Hello D.
Hi.
Can you introduce yourself again?
Welcome. I'm D. I'm D. <laughs> You got Mabuhay.
You มา โอเคครับ เดี๋ยวให้พี่ดีพาเราเข้าไปข้างในนะครับ โอเค I'm ready. I'm go inside. Okay. Do I need a locker?
I'll give you locker 88.
โอเค ล็อกเกอร์ เราก็มาเอาล็อกเกอร์นี้นะครับ เป็นล็อกเกอร์ XX You first, after you.
Go.
โอ้ ได้คนพาไปเที่ยวนะครับ
Kaya nga eh.
จริงๆ คนนี้คือบังเอิญเจอข้างหน้า แล้วเขาบอกว่า เออ เดี๋ยวพาไปเที่ยวได้เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกโอเค หลังจากเราเข้ามาทางประตูแล้วนะครับ เราก็จะเจอที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาเปลี่ยนล็อกเกอร์ตรงนี้ เอ๊ะ what is our locker number? Oh, we have 66, right? 36, right? โอเค โอเค We have to change the clothes first. Okay, my locker name number is like 88 นะครับ เราก็จะ เอ๊ะ เอ๊ะเอา 86คนละเบอร์มันจะเปิดได้ไง นี่ไง 88 ได้นะครับ ข้างในเขาก็จะเตรียมรองเท้าไว้ให้ จริงๆ มันควรจะมีผ้าเช็ดตัว ติ้งประเสกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อนนะ อันนี้ก็เป็นห้องล็อกเกอร์ของที่ยูรุสปานะครับทุกคน ก็จะมีล็อกเกอร์อยู่ประมาณ100กว่าล็อกเกอร์มั้งให้นางพาทัวร์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเผื่อจะได้กินกับนาง เข้าไปดูที่ข้างในกัน ไม่รู้ว่าถ้าเกิดตอนมีคนอะเราจะห้ามถ่าย เพราะเขาบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้บอกว่าห้ามถ่ายตอนมีคนนะเขาบอกว่าถ่ายได้ แต่ว่าต้องขอ consent ที่นี่ก่อน ต้องขอ consent ที่อยู่ในฟิล์มก่อนแบบเนี้ย เนี่ยแปลกมากเลยคือไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะที่แบบว่าถ่ายได้แต่ให้ขอ consent ก่อน ปกติก็คือจะห้ามถ่ายไปเลย แต่ว่านะครับก็เคยมาถึงก็คือทำเรื่องเลย ลืม กุญแจล็อกเกอร์ไว้ข้างในดอกนี่เลย
Akin dito.
โอเค Hello.
I have to play there.
Are you ready?
And then we go to the pool.
Okay.
Okay.
But
What I'm gonna do?
I have a question that how to have a good body like this?
You ask me. <laughs> Really?
I
I don't have good body you have.
No, you have a good body. Why Filipino have a very good body like this?
No, I
I want to have something like this.
just don't eat meat now. Only fish and vegetables.
Okay, he not gonna tell us, okay? He keeps secret for himself.
โอเค let's walk around ครับ เดี๋ยวต้องดูว่าตรงนี้ไม่มีคนนะครับ พอเราออกมาจากตรงห้องล็อกเกอร์เนี้ย ก็จะเป็นโซนแบบว่าห้องล้างก้น ไม่หรอกก็เป็นโซนห้องน้ำธรรมดานี่แหละ เป็น feel แบบว่าห้องชักโครกคนมาวันธรรมดาแบบนี้ก็คือมันจะไม่มีคนนะครับ เราก็เลยจะขอถ่ายได้ใช่ไหมนี่นะครับ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็มีที่ล้างก้นนะ แล้วก็มีหน้าต่างอะไรเงี้ย ก็คือมีครบนะครับ แล้วก็จะเป็นโซนที่เป็นห้องอาบน้ำจริงๆ
Later we take picture together, huh?
โอเค
Hi.
This is what
Shower.
shower.
Yeah. We have hot and cold shower.
Oh, you have hot and cold shower.
They have. <laughs>
Actually, I have one thing. I have been here for Saturday, right?
Okay.
And I found that in Manila, I mean in Philippines sauna, they don't have like a dark room. So people might ask you that, do you want to go shower together?
Okay.
Something like that, right? So what does it mean?
I ask you.
No, I mean that what does it mean that if they ask you that do you want to go shower?
Ah, maybe because maybe that client is he like you. <laughs>
<laughs> ก็คือที่ฟิลิปปินส์นะคือเวลาแบบว่าเขาจะนัดออกไปกันจากตรงที่เราพอเราดีได้อะไรใช่ป่ะแต่ที่เนี่ยมันไม่มีห้องมืดเขาก็จะบอกว่าเออแบบไปอาบน้ำด้วยกันไหม Do you want to go shower together? ไอ้คำนี้มันก็คือเหมือนกับว่าไปบัวกันในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแหละซึ่งก็จะมารวมกัน2คนหรือ3คนหรือ4คนในห้องน้ำเล็กๆอันนี้นะครับให้ดู Can you show me inside? This room is for one people,
Yeah, actually for one only, but if he likes you, three or four or more.
two, three or four, five.
<laughs>
<laughs> เลิศอีนี้ตอบคำถามได้เลิศมาก Okay, so this is like a sauna room, right?
But a lot of people there, but
Okay. Do you like sauna here?
yeah, this is the dry sauna, the hot.
You often be here or?
<laughs> Oh, I like the steam.
Okay, can you show me steam room?
Okay, this is the sauna.
<laughs> อันนี้เป็นแบบว่าห้องซาวน่านะครับ อยากกินอีนี่เหมือนกันนะอีนี่มันแอบหุ่นแซ่บนะ น่ากินมากเลยอ่ะ This is what?
The steam room.
Only steam here or anything else here?
Yeah. Have a shower because it's too hot there.
And what do people do in here?
Ah, enjoying, relaxing.
<laughs> และนี่ก็ตลกเนี่ยอะไรก็ This is the shower room.
Shower also.
โอเคเป็นห้องอาบน้ำครับแต่ว่าห้องน้ำอันเนี้ยเหมือนครั้งที่แล้วที่จ๊อบมาเหมือนมันจะมีแบบสองห้องที่เข้าไม่ได้เลยแล้วคนที่เข้าไปในสองห้องที่เข้าไม่ได้อะก็คือต้องเปลี่ยนไปเข้าห้องอื่นเพราะว่าข้างในมันไม่มีแบบมีที่ล้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะอันนี้ครับคือที่เนี้ยจะเป็นแบบว่า dark room dark แต่ว่า dark room ที่เนี้ยจะเป็น dark room แบบ dark room รวมอะไม่ได้เป็น dark room แบบแยกพอแบบเข้าไปข้างในใช่ป่ะครับมันก็จะเป็นแบบว่าตรงเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมนี่ทุกคนรู้นะตรงเข้าไปอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบห้องอาบที่แบบทุกคนก็แบบเข้าไปทำอะไรข้างในอะซึ่งมันไม่มีห้องแยกจริงๆเว้ยคนหุ่นดีเดินเข้าไปใช่ป่ะทุกคนก็จะแบบว่าลุมแบบลุมลุมสุดฤทธิ์อะแล้วคือแบบตามองไปเห็นพี่ผู้ชายคนนี้ชีเปิดแบบแอปนัดพอดี แล้วกูอยากกินอีนี่วันนี้ยังไงก็ต้องกินให้ได้ข้างในถ่ายไม่ได้นะครับแต่ว่าจะเป็นห้องแบบห้องมืดอย่างเดียวไม่เป็นห้องไอน้ำอะไรนะแล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่ครับโอเค what next?
You want to swim?
อ๋อ can we swim here?
This is the hot jacuzzi or pool, the swimming pool.
อ๋อ อันนี้เป็นแบบว่าบ่อแช่น้ำร้อนนะครับของที่นี่นะครับ
You can be here. Not
แต่ว่าถ้าเกิดจะลงนี้ I think I should shower first if I going to go here.
Yeah.
ถ้าก็มีจะมีแบบว่าสองบ่อ it's the same, right? โอเค ให้ดูบ่อที่นี่แบบเก๋ๆนะ นี่เลิศเลิศเลิศเป็น feel แบบว่าบ่อน้ำร้อน เออเอ้ยอันนี้เป็นบ่อน้ำเย็นแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบว่า โอเค เย็นเหมือนกัน ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้มันถึงไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าเมื่อวานที่จ๊อบมาคือที่นี่มันจะเป็นแบบบ่ออุ่นแบบร้อนแบบเหงื่อออกอะแต่นี่เหมือนไม่ได้เปิดมั้งเพราะว่าวันที่จ๊อบมานะครับวันนี้เป็นวันแบบว่าวันจันทร์วันธรรมดาคนก็เลยไม่เยอะมากก็ดีที่ยังไม่เยอะนะเราก็เลยเข้ามาถ่ายได้เพราะถ้าคนเยอะก็จะถ่ายไม่ได้
Swim concert?
Here.
You want to go?
Okay.
<laughs> What about the bar?
Okay, go to bar first. <laughs> Okay, show me the bar. Oh, they have like a free juice and cocktail, right?
Yeah, free juice, coffee, and hard drink. Yeah, you can drink. And this is unlimited, okay?
ที่บอกว่าที่เราไปในคลิป อันนี้คือเหมือนรีวิวทุกอย่างในคลิปให้ฟังใหม่หมดนะครับ แต่ว่าแค่เป็นเวอร์ชันที่แบบว่าสามารถถ่ายให้ทุกคนดูได้ คือจริงๆตรงนี้ห้องนี้มีคนนั่งอยู่นะก็เลยถ่ายไม่ได้ นี่ทุกคน นี่ครับ จะเป็นค็อกเทลเป็นแบบ unlimit ด้วยนะ มากินได้ ก็คือเมาเลย เมาแบบเมาสะใจเลิศเลิศอ๋อ Can you show me here? I
This food, our Filipino food here.
want this.
You know, also me, I can eat one of the menu.
Yeah, I want this. <laughs> Can we order you from here?
Oh. Yeah, you can order here if you're hungry after your massage.
I mean, can we order you from here?
Of course.
<laughs> โอเค ไม่น่าสนใจ อันนี้คืออยากกินมากกว่า I'm gonna go try to shower. ทุกคนเดี๋ยวใกล้คลิปนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มจริงละเพราะเมื่อกี้นี้แกล้งทำเป็นแบบว่าเริ่มทำแกล้งทำเป็นแบบว่าเอาผ้าขนหนูตกแล้ว แล้วก็เดี๋ยว กันสุดฤทธิ์ I go shower first and go to the ครับว่าแบบว่าเดี๋ยวเขาอาบน้ำก่อนแล้วก็จะได้ไปเล่นในอ่างอาบน้ำกันนะแหละเป็นยูทูบเบอร์มันเลิศแบบนี้เราแบบขอเล่าไปด้วยอาบน้ำไปด้วยนะคือตอนแรกที่นั่งอยู่ใช่ปะแล้วนางก็บอกว่าเออเนี่ยมาถ่ายคลิปหรอเพราะว่านางเป็นแบบ ambassador ที่มาถ่ายวิดีโอให้ที่นี่แล้วนางก็บอกว่าเนี่ยให้นวดคอร์สนี้สิเพราะว่าคอร์สนี้มันดีแล้วก็ถ้าเกิดบอกว่ามาจากฉันจะได้ส่วนลด200ด้วยนะมึงเยอะนะ200อ่ะจาก1,300ก็เหลือแบบ1,100อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เลยแบบคุยกับนางว่าเออฉันอยากถ่ายคลิปที่เธอเดินถ่ายเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยฉันกลัวเหลือเกินฉันกลัวกล้องกลัวมุมกลัวซาวน่าตอแหล น้ำร้อนอยากเรียนแล้วอ่ะอยากกินอ่ะมันหุ่นดีอ่ะปกติคนมันจะเป็นหุ่นแบบติดเนื้อติดหนังติดมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่นี่อาหารปรุงหนักมากแต่ว่าที่คนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในคนหุ่นดีไม่กี่คนที่เห็นในมะนิลาในซาวน่าที่2วันที่ไปมาครับจุดประสงค์ของที่เราอยากเล่นน้ำวันนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าจะได้แบบว่าแกล้งแอบแบบว่าชวนนางเราไปเล่นน้ำด้วยกันแล้วเผื่อแบบว่าเล่นกันเสร็จแล้วจะได้ไปกินกันต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันน่าจะต้องเอาผ้าขนหนูออกอะไรเงี้ยครับนี่แกล้งแบบแกล้งใช่ปะเออเดี๋ยวนางจะได้เห็นว่าแบบว่าเออแบบนี่แก้ผ้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
Dick.
No, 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 no dick. Oh, where are we right now?
Hmm?
Where are we?
The hot jacuzzi.
Uh-huh.
Ah, you relax also?
Yeah, we're so relaxed here in the Urus Wellness Spa here. Here, right now I'm in the Urus Spa and with my special guest D from Philippines, right?
D.
Am I pronounced correctly?
Hello, yeah. D, D.
D from Philippines.
Twitter, Daddy D Doo Doo. <laughs>
Oh, you often come here?
Every Saturday, yeah.
Every Saturday. Do they have like a many, many Philippines come here?
Yeah, not just Filipino, but a lot of every nationality.
Oh. Ah, have you ever?
Foreigner, a lot.
Oh, have you ever met Thai people before?
Thai, yeah, I like Thai.
Thai? I like
I like Asian.
Filipinos.
Really? You like Filipino, I like Thai and Asian.
<laughs>
<laughs>
อ่อยไปก่อนเพราะว่าอยากกิน ทุกคนจริงๆแล้วคือมันมีเรื่องไฮไลท์เกิดขึ้นมากนะครับเพราะเมื่อกี้หลังจากที่เรานั่งแช่อยู่ใช่ปะแล้วก็มีผู้ชายสองคนเขาเดินเข้ามาแล้วก็แบบคุยกันอะไรเงี้ยว่าแบบว่าแบบมาทำอะไรที่นี่เพื่อนคนฟิลิปปินส์คนเมื่อกี้นะก็เลยว่าคนนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์นะแบบว่ามาถ่ายวิดีโอแล้วเขาก็เลยแนะนำใช้คำว่า we ที่แปลว่าพวกเราอย่างเงี้ยเขาบอกว่า we เนี่ยมีแบบ service หลายอย่างเลยนะมีนวดหลายอย่างก็เลยว่า we คืออะไรวะอ๋อสรุปว่านางมาเฉลยตอนท้ายว่านางสองคนนี้ก็คือแบบเป็นหุ้นส่วนของที่นี่แล้วเขาก็เลยแนะนำว่าเราจะลองนวดไหมล่ะแล้วนวดที่เนี่ยตอนแรกที่เราดูในเมนูใช่ปะเขาไม่ได้ใช้ชื่อนวดเหมือนที่แบบที่เราเคยเห็นอะปกติมันจะมีแบบว่า Thai style aroma massage ที่เนี่ยมันจะใช้คำว่าแบบ surf dom หรือว่าแบบ lazy massage แล้วก็เลยถามเขาว่าแล้วมันต่างกันยังไงเขาบอกว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราแบบอยากได้แบบเป็นรุกหรือเป็นรับแล้วแบบเนี่ยมีคนนึงหุ่นดีมากเลยเขาบอกว่าแล้วเธอถามเลยว่าเธอเป็นรุกหรือเป็นรับก็เลยว่าเป็นรับใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ยงั้นเธอบอกกับนวดแบบนี้แน่นอนคือแบบ surf dom คือตอนแรกนะพอได้ยินชื่อแล้ว surf dom มันคืออะไรเขาบอกว่ามันก็คือการแบบมัดแล้วก็โดนนวดไปด้วย ซึ่งมันจะเป็นแบบการกระตุ้นความรู้สึกทางเพศแล้วคือมันตลกตรงที่เขาบอกว่าแล้วจะเลือกหมอนวดคนไหนให้ดี มีคนดึงบอกขึ้นมาบอกอีกคนหุ่นดีอะบอกว่าแต่ฉันน่ะก็นวดเป็นนะนวดให้เธอได้เหมือนกันแล้วเพื่อนมันก็บอกว่าแหมอย่ามาถ้าเกิดสมมติว่าเธอนวดได้ฉันก็จะเลือกเธอนะฉันอยากให้เธอนวดกูขายไปเลยโอเคกูตอนนี้เริ่มแบบคันๆแบบคันอยากนวดจริงๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยรอรีวิวบังเอิญมากเลยอะแล้วก็นั่งคุยกันแบบเป็นหลักเป็นแหล่งคือแบบสนุกมากเพลินมากคุยไปมองรวยคุยไปเลิศ joy ทริปนี้ joy สุดๆอันนี้เป็นห้องนวดของเรานะครับทุกคน เขามาส่งเราแล้ว ห้องนวดที่นี่ก็เป็นเหมือนห้องเดียวนะเป็นไง feel นวดเสียวปะ feel เหมือนแบบนวดเสียวปะ ห้องนวดของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราดูว่ามันจะเสียวจริงไหมมึงแบบใหม่มากๆนี่คือการนวดแบบว่า ทุกคนตอนนี้คือ นวดเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าแบบมึงคือแบบใหม่แบบสับมากๆ คือแบบอีเหี้ยสุดยอด เดี๋ยวออกไปรอข้างนอกนะครับทุกคนครับ อันนี้คือจ็อบแบบเพิ่งนวดเสร็จเลยนะ แล้วคือ มึงมันคือการนวดที่แบบว่าเสียวที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยนวดมาแล้วอะมึงมันคือสุดๆจริงๆ คือนวดที่ฟิลิปปินส์ครั้งนี้คือแบบมึงคือสุดจริงๆ กูแบบไม่ได้เวอร์นะ มันเป็นนวดแบบเขาใช้คำว่า surf dom เนื้อๆเลยนะครับ ก็คือพอเข้าไปในห้องนวดปุ๊บอะเขาก็ให้จอบนอนก้มลงแล้วเขาก็ถามไม่ใช่ยังมันยังไม่นอนก้ม คือเขาให้เรานั่งก่อนใช่ปะนั่งขัดสมาธินั่งก่อนแล้วเขาก็ถามว่านี่คือแก้ผ้าหมดแล้วนะเขาก็เอามือมาพาดไหล่จอบอย่างนี้ใช่ปะเขาก็บอกว่าอยากนวดแบบเลเวลไหนครับเราก็เลยบอกว่าเอาแบบ high level ไปเลย พอพูดจบอะมึงรู้ป่ะเขาทำยังไงกูตั้งกล้องให้ดู มึงเชื่อป่ะมันจับหัวกูแล้วก็กดลงไปอย่างนี้เลยอะมึงทำงี้จริงๆทุกคนมันคือแบบจับหัวกดลงไปข้างล่างอย่างนี้เลย ด้วยความที่แบบมันน่าจะเป็นนวดแบบ BDSM มั้งแต่คือแบบ feel มันถึงมากแล้ว feel มันได้มากพอจับก้มหัวลงไปนวดเสร็จใช่ปะเขาก็แบบว่าให้เราเอามือขึ้นไปบนหัวเขาก็มัดเชือกเราเชือกกับเตียงด้วยนะไม่ได้แบบไม่ให้เราขยับได้แล้วเฮียพอนางมัดเชือกเสร็จอะนางก็เริ่มนวดไปทุกคนแล้วนางใช้ oil เยอะมากแบบเอา oil เทลงบนตัวเทสูงๆเลยนะให้มัน feel แบบว่าให้เหมือนเรา sense ได้ว่า oil มันแบบว่าอยู่บนตัวเยอะมากอะมึงแล้วพอนางนวดอะนางก็นวดแบบเฉพาะจุดเสียวแบบว่านวดอกไล่ไปไข่ไล่ไปขาไล่ไปก้นอะไรเงี้ยแล้วคือเขาว่ากดจุดลงน้ำหนักแบบดีมากนะแต่คือทุกคนนึกภาพตามนะมันคือการนอนคว่ำใช่ปะและเขาก็ให้เอามือเรา วางไว้บนหัวแล้วก็มัดเชือกใช่ไหมทีเนี้ยขาเราก็จะวางตรงๆใช่ไหมและเขาก็จะให้จ็อบอะเขาหมอนวดจะอยู่ข้างหลังนะแล้วเขาก็จะให้จ็อบอะยกขาขึ้นแล้วหมอนวดก็จะสอดตัวลงมาตรงกลางนอนคว่ำแบบกบนอนคว่ำอะทุกคนนึกออกปะจังหวะนั้นนะกูแบบเจ็บก็เจ็บอีดอกแต่ก็ร้องไม่ได้จะขำก็ไม่ได้เดี๋ยวมันเสีย mood แล้วนางก็โอ้โหมันคือนวดแบบ BDSM จริงๆอะแต่จุด peak คืออะไรรู้ปะคือพอนางนวดไปสักพักหนึ่งอะมึงนางตบตูดกูตบแบบตบแรงมากเหี้ยตบตอนแรกคือนางตบแค่ขวาก่อนหนึ่งทีแล้วนางก็นวดต่อสักพักนางตบซ้ายหนึ่งทีแล้วนางก็นวดต่อมึงมันคือ dom dom ก็คือแบบรับบทเป็นผู้ถูกกระทำอะไรเงี้ยทุกคนไป search นะ SUB กับ DOM sub dom อะไรเงี้ยแอบมาถามตอนหลังนะครับเขาบอกว่าอีท่านวดแบบมัดอันเนี้ยมันมีรวมทั้งหมด7ท่านางให้เรานอนตะแคงบนตักนางอ่ะแล้วนางก็นวดนางก็เดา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 แต่อันเนี้ยคือแบบว่าไม่มี extra service นะก็คือแบบไม่มีนวดเสริมไม่มีแบบว่ารักชุกเล่าวูหรือว่าเล็ดยุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมอนวดก็ใส่เสื้อผ้าเพราะว่าเขาเขียนไว้ตั้งแต่หน้าห้องแล้วว่าแบบว่าไม่มี extra service มึงทุกคนอันนี้คือเป็นแบบประสบการณ์ใหม่มากคือแบบกูพูดเลยว่าถ้าเกิดให้ทิป1,000ก็ไม่เสียดายมึงคือ นางนวดดี ถ้าเกิดถามว่ามามานิลาแล้วต้องทำอะไรนะ คือพูดเลยว่ามาที่ร้านนี้แล้วก็มันนวดแบบเสี่ยวอันเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมา 5 วันนวด 5 แบบไปเลย เพราะว่าแบบอื่นอ่ะเขาก็บอกว่ามันจะเป็นการนวดแบบแบ่งสำหรับรับกับสำหรับรุกโดยเฉพาะ อันเนี้ยเขาไม่ได้ให้เงินค่าโปรโมทหรืออะไรนะ แต่กูรู้สึกว่าอันเนี้ยมึงมันคือการนวดเสี่ยวที่สุดในชีวิตแล้ว อยากให้มีคนเปิดแบบนี้ที่ไทย ถ้าเกิดใครเปิดแบบนี้ที่ไทยพูดเลยจะไปรีวิวให้ฟรีโอ้รู้สึกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบมาฟิลิปปินส์แล้วคุ้มมากที่สุดแล้วอะกูได้ทำทุกอย่างที่อยากทำมากมึงเลิศโอเคนะครับทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับยังไงฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับมึงนี่คือเอาตัวมาเปลืองตัวสุดเพื่อทุกคนเลยเนี่ยโอเคบ๊ายบายครับอย่าลืมฝากกดแชร์ให้ช่องจ็อบนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ที่ช่องนี้ด้วยนะทุกคนขอบคุณมากนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ